ตลาดสดเป็นแหล่งวัตถุดิบเครื่องปรุงอาหารหลักในการทำอาหารค่ะ ถ้าตลาดสดนั้นสะอาดได้มาตรฐานอาหารปลอดภัย ก็จะเป็นประโยชน์ต่อทั้งผู้บริโภค รวมไปถึงพ่อค้าแม่ค้า เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีตลาดสด สองร้อยสี่ แห่งที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน ตลาดสะอาดได้มาตรฐานอาหารปลอดภัยของกรุงเทพมหานครค่ะ แต่ว่าจากการสำรวจของทีมข่าวคมชัดลึกทีวีก็พบว่าในตลาดสดหลายแห่งนั้นยังคงมีปัญหาเรื่องของขยะ รวมไปถึงกลิ่นเหม็นที่ส่งกลิ่นรบกวนชาวบ้านเขาค่ะ คนกรุงเลยอยากฝากคำถาม เรื่องการดูแลมาตรฐานความสะอาดของตลาดสดในกรุงเทพมหานคร ไปยังผู้สมัครผู้ว่ากทมค่ะ อย่างเดินตลาดทุกวันนี้ค่ะ อยากให้ผู้ว่ากทมดูแลปัญหาแก้ปัญหาและอยากได้อะไรจากผู้ว่ากทมเรื่องนี้
ก็เรื่องราคาสินค้าค่ะ เพราะว่าบางร้านก็ขายราคาแพงกว่า ราคาไม่เท่ากันไม่เป็นมาตรฐานค่ะ แล้วก็ เอ่อระเบียบค่ะ เรื่องแบบวางทางเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้ดูแลเรื่องความสะอาดของอาหารสินค้าอะไรยังไงบ้างฝากถามผู้ว่าเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ก็ เรื่องความสะอาดภายในตลาดด้วยค่ะ แล้วก็เรื่อง การปรุงของอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากได้ผู้ว่าดีๆ ให้รักษาความสะอาดขยะเนี่ยอย่าให้มีเยอะ อยากให้สะอาดนะคะ
ถ้าตลาดสะอาดมันดีกับเรายังไงบ้างคะ
อ่าค่ะก็ดีสุขภาพเนี่ยสุขภาพเราจะได้ไม่เหม็นนะคะ ไม่ไม่เหม็น
ก็อยากให้มีมาตรการการแก้ปัญหาให้ดีกว่านี้ เพราะอีกอย่างคนเดินตลาดก็ส่วนมากจะเป็นคน ประชาชนคนธรรมดา ก็ต้องการความสะอาดเหมือนอาหารที่เราจะไปซื้อเราก็ต้องสิ่งที่สะอาดสำคัญที่สุดก็คือความสะอาดมาก่อนนะคะ
อยากเขาแก้ปัญหาอะไรให้เราบ้างคะ
ก็อยากให้เขารณรงค์เรื่องความสะอาดแล้วเหมือนแบบว่า จุดเล็กๆอะค่ะให้สนใจมากขึ้นให้ดูแลสิ่งเล็กๆจากความสะอาดสิ่งแรกแล้วก็ตัว ตัว ตัวตลาดว่าให้มีการปรับปรุงให้มากกว่านี้ค่ะ
ทีมข่าวคมชัดลึกทีวีขออาสานำคำถามจากชาวบ้านไปถามผู้สมัครผู้ว่ากทมให้ค่ะ
ตลาดสดนะครับหลายหลายผู้ว่าที่ครับที่จะหาเสียงกับแม่ค้าบอกว่าจะทำตลาดให้สะอาดอย่างโน้นอย่างนี้นะครับเก็บขยะยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกวันนี้เป็นไปไม่ได้ที่จะเก็บขยะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเพราะรถมันติดอยู่แล้วตลาดนะครับทุกๆท่านก็ชูนโยบายตลาดสะอาดแต่ผมนะครับสัณหพจน์ สุขศรีเมืองนะครับลูกชาวนาลูกแม่ค้านะครับ เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้อยู่แล้วเพราะนั้นจัดการกับความสะอาดได้แน่นอนครับ
คือคือตลาดส่วนใหญ่ที่ไปดูเนี่ยตลาดของของกรุงเทพมหานครเองเนี่ยมีไม่มากนะครับก็จะเป็นตลาดของเอกชนหรืออยู่ในพื้นที่ของกระทรวงทบวงกรมต่างๆแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าตลาดเนี่ยความสะอาดเนี่ยต้องดูแลเป็นอย่างดีนะครับบางตลาดก็เฉอะแฉะนะครับแล้วที่พี่น้องประชาชนมีความกังวลใจก็คือว่าเรื่องของมาตรฐานนะครับเรื่องของราคาสินค้าต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่าในการที่จะดูแลปัญหาเรื่องของปากท้องของพี่น้องประชาชนเนี่ยตลาดก็เป็นกลไกหนึ่งนะครับในการที่จะนำสินค้าจากเลือกสวนไร่นาแล้วก็มาวางขายในราคาที่เป็นธรรมให้กับ ผู้บริโภคนะครับเพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครเนี่ยควรจะมีตลาดสดทุกๆทั้งห้าสิบเขตนะครับแล้วก็เป็นตลาดที่กรุงเทพมหานครเนี่ยลงทุนสร้างนะครับแล้วก็ไม่เก็บค่าเช่าจากพี่น้องประชาชนแล้วการทำความสะอาดอะไรต่างๆนั่นก็เป็นหน้าที่ของเทศกิจอยู่แล้วตรงนี้เนี่ยถ้าเราไม่เก็บค่าแผงหรือลดรายจ่ายให้กับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยการขอความร่วมมือที่จะให้ค้าขายหรือจำหน่ายสินค้าในราคาที่ถูกลงเนี่ยก็มีทางเป็นไปได้แล้วก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนคนยากจนอีกส่วนหนึ่งครับ
คนกรุงได้คำตอบจากผู้สมัครผู้ว่ากทมเรื่องการดูแลมาตรฐานความสะอาดของตลาดสดแล้วนะคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนอยากฝากคำถาม ส่งมาได้ทาง Twitter แอท ระวังภัย ติดแท็กฝากบอกผู้ว่า หรือทาง Facebook และ YouTube ตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ ทีมข่าวคมชัดลึกทีวีจะอาสานำคำถามไปถามผู้สมัครผู้ว่ากทมค่ะ กิติชัย นาคเกษมไทยภาพ ทันชนกศรีธเนศชัย คมชัดลึกทีวี รายงานค่ะ